วิดีโอนี้ก็จะ present เรื่อง Multithreading นะครับ ซึ่งผมได้ทำการเขียนโปรแกรมขึ้นมา โดยใช้ 3 ภาษาครับ คือภาษา C# ภาษา C และก็ภาษา Java ครับ โดยโปรแกรมของผมจะเป็นโปรแกรมหาจำนวนเฉพาะครับ โดยหาตั้งแต่ 1 ถึง n ครับ ครับ มาดูตัวโปรแกรมกันเลยนะครับ ครับ อย่างที่เห็นครับ โปรแกรม จะหาจำนวนเฉพาะตั้งแต่ 1 ถึง n ครับ โดยให้เรา input ค่า n ครับ ผมจะลอง input สัก 100,000 นะครับ 1 ครับ ครั้งแรกผมจะลองใช้ thread เดียวนะครับ ครับผม พอโปรแกรมทำงานเสร็จนะครับ โปรแกรมก็จะบอกเวลาครับ ซึ่งเวลาในการหาจำนวนเฉพาะ ในครั้งนี้ใช้เวลา 3.9 วินาทีครับ หรือ 3,945 millisec ครับ อันนี้ใช้ thread เดียวนะครับ แล้วถ้าเป็นยังไงถ้าผมเพิ่มจำนวน thread ขึ้น หา 100,000 เท่าเดิมนะครับ ผมลองเพิ่มเป็น 2 นะครับ เวลาลดลงจาก 3.9 เหลือ 2.1 ครับ ลดลงเกือบครึ่งเลยนะครับ ครับ ถ้าผมลองเพิ่มขึ้นไปอีกล่ะ ผมจะลองเพิ่มเป็น 4 นะครับ ครับ เวลาก็ลดลงมาเหลือ 1.7 ครับ ผมจะลองเพิ่มไปเยอะๆเลยนะครับ ผมจะเพิ่มสัก 12 ครับ สังเกตว่าเวลาเพิ่มขึ้นนะครับ ครับ เมื่อก่อนหน้านี้ผมได้ทำการรันโปรแกรมหลายๆรอบแล้ว เอาเวลามาพลอตกราฟแล้วครับ ซึ่งกราฟที่ได้ครับจะเป็นประมาณนี้ครับ สังเกตได้ว่าเมื่อเราเพิ่มจำนวน thread ในช่วงแรกๆนะครับ เวลาจะลดลงอย่างรวดเร็วครับ จากตอนแรกอยู่ที่ประมาณ 3.8 วินาที ลงมาเหลือแค่ 2.1 ครับ เมื่อผมเพิ่มเป็น 3 thread เวลาก็ลดลงอีกครับ 4 5 6 ใช้เวลาพอๆกันครับ พอผมเริ่มเพิ่ม thread ไปถึง thread ที่ 8 ครับ เวลาเพิ่มจากเดิมครับ และก็เป็นดังกราฟครับ ซึ่งช่วงหลังก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นครับ ครับผม ซึ่ง โปรแกรมทั้ง 3 โปรแกรมอย่างที่ผมบอก ผมเขียนไว้เหมือนกัน ใช้อัลกอริทึมเดียวกันครับ เดี๋ยวลองรันภาษา C ดูครับ อันนี้ภาษา C ใช้1 thread นะครับ ใช้อยู่ที่ 8.3 วิครับ แล้วถ้าผมเพิ่มเป็น2 thread ล่ะ ครับ เวลาลดลงอย่างมากเลยครับ จาก 8.2 วิเหลือ 6.1 วิครับ ครับ ทั้ง 3 โปรแกรมก็ มีแนวโน้มเดียวกันครับ อันนี้ Java นะครับ Java 1 thread ครับ 3.4 วิครับ อันนี้ 1 thread นะครับ Java 2 thread ครับ เมื่อกี้ 1 วิอยู่ที่ 3.4 วิครับ พอใช้ 2 thread เหลือ 1.8 วิครับ ถ้าผมลองเพิ่มไปเยอะๆ ใช้ 12 thread ครับ เหลือ 1.2 วิครับ แล้วผมลองเพิ่มไปอีก 20 thread อยู่ 1.2 วิเท่าเดิมครับ ครับ 50 วิเวลาเพิ่มขึ้นมานิดนึงครับ ให้ 50 thread ครับ ขอโทษทีครับ ครับ ซึ่งในการรันแต่ละครั้งนะครับ ผมกลับมารันที่ ภาษา C Sharp นะครับ เปิด Resource View ให้ดูนะครับ Resource Monitor นะครับ ด้านขวานะครับ จะเป็นกราฟ ที่ CPU ผมทำงานนะครับ ตอนนี้ผมมีโปรแกรมของเครื่องผมที่มันทำงานกับ CPU อยู่ครับ แต่ถ้าผม รันโปรแกรมที่ผมเขียนขึ้นมา รัน โดยใช้1 thread นะครับ ครับ จะสังเกตนะครับ จะมีกราฟของ CPU ตัวหนึ่งครับวิ่งสูงขึ้นไปครับ อันนี้1 thread นะครับ จะมี CPU ตัวเดียวที่ทำงาน ที่เหลือก็จะทำงานของโปรแกรมอื่นต่อไปครับ ถ้าผมเพิ่มจำนวน thread อย่างที่ อันนี้ผมเพิ่มเป็น 8 thread นะครับ เมื่อผมเพิ่มขึ้นเป็น 8 thread ครับ สังเกตว่า กราฟของ CPU ครับ เกือบทุกอันเลยครับ จะ ทำงานโปรแกรมที่ผมเขียนไว้ ซึ่งแต่ละ thread ก็จะแยกกันไปทำในเวลาเดียวกันครับ ในช่วงเวลาเดียวกันครับ ครับผม ต่อไปจะเป็นส่วนของโค้ดนะครับ ซึ่งโค้ดผมจะขอ present ของ C Sharp นะครับ สักครู่นะครับ เก่า นะครับ ยังไงดีล่ะ อันนี้คลาสหลักนะครับ คลาสโปรแกรม ซึ่งในนี้มีคลาสเดียวครับ ในภาษา C Sharp ครับ เราสามารถใช้ method โยนให้ไปเป็น thread ได้เลยครับ นี่ครับ method ที่ผมเป็น thread ครับ เริ่มต้นนะครับ ผมก็ จะทำการประกาศตัวแปรเริ่มต้นก่อนครับ แล้วก็ จะทำการใช้นาฬิกาจับเวลาครับของ C Sharp ครับ มี stopwatch ช่วยครับ จะเริ่มจับเวลาครับ ขอโทษนะครับ ตอนแรกผมยังไม่เริ่มจับเวลาครับ ผมประกาศมาก่อน จากนั้นผมก็ทำการรับค่าครับ โดยการรับค่า n มาก่อนครับ แล้วผมจึงรับจำนวน thread มาครับ ซึ่งพอผมรับค่าเสร็จผมเริ่มให้ stopwatch ทำงานครับ หลังจากนั้นผมก็สร้าง thread ขึ้นมาครับ เป็นจำนวนที่เท่ากับ ที่ input มาครับ สร้างเป็น array ครับ แล้วก็สั่งให้ thread ทำงานครับ thread start จากนั้นเมื่อผมสั่งทุก thread ทำงานแล้วครับ ผมมาวน for อีกรอบนึงครับ สั่ง thread join ครับ จาก thread ที่สั่งทำงานทุก thread เมื่อกี้ครับ thread แต่ละ thread ก็จะทำงานต่อไปครับ ส่วน thread หลักที่เป็น thread main ครับ ก็จะมาทำการ thread join ครับ ซึ่งจะรอทุก thread ทำงานเสร็จถึงจะไปต่อได้ครับ เมื่อทุก thread ทำงานเสร็จนะครับ ก็จะหลุดจาก loop นี้ครับ loop for นี้ ก็จะลงมาทำงานที่ stopwatch ครับ หลังจาก stopwatch หยุดทำงานแล้วครับ ผมก็จะดึงค่าของเวลาของ stopwatch มาแสดงครับ ครับผม อันนี้ส่วนของโปรแกรมหลักนะครับ ส่วนของ work thread อธิบายลำบากครับ จึงขอไม่อธิบายไว้ในที่นี้นะครับ เป็น process ในการหาจำนวนเฉพาะปกติครับ ครับผม อันนี้ภาษา C Sharp อันนี้ภาษา C ครับ ภาษา C ก็จะคล้ายๆกันครับ คล้ายกับ C Sharp เมื่อกี้ ซึ่งภาษา C ผมก็จะมีclass main ที่คอยทำงานครับ แล้วผมก็ทำการรับค่าครับ ประกาศตัวแปรเริ่มต้นก่อนครับ แล้วก็รับค่า หลังจากรับค่าผมก็รับเวลาปัจจุบันมาครับ ทำการประกาศ ตัวแปรเพื่อเอาไว้รองรับ thread ครับ ทำการสร้าง thread ครับ เพื่อโยน แล้วก็โยน method ชื่อ myThread ไปครับ แล้วก็สั่งให้ทำงานเลยครับ หลังจากที่สั่งเริ่มทำงานแล้วครับ ก็ตรงนี้ก็คือคล้ายๆคำสั่ง thread join ของเมื่อกี้ครับ with for single object ครับ แล้วก็วน for ครับ จากนั้นผมก็พอ join เสร็จผมก็รับค่าของ clock มาใส่ในตัวแปร n ครับ แล้วผมจะหาเวลาได้ไง ผมเอา n ลบ start ครับ ได้เวลาที่ผมใช้ครับ ซึ่งเวลานี้จะมีหน่วยเป็นมิลลิวินาทีครับ ms ครับ ซึ่งภาษา C ผมใช้ของ Win32 ช่วยในการหาครับ นี่ครับ อันนี้เป็น library ของ Win32 ครับ Win API คำสั่งข้างในก็จะเหมือนกับภาษา C Sharp เลยครับ ก๊อปมาแปะได้เลย ครับผม อันนี้ภาษา C ครับ ส่วนภาษา Java ครับ Java ครับ Java นี่จะแตกต่างจากภาษาอื่นหน่อยครับ เพราะว่า Java เวลาโยนไปให้ไปเป็น thread ครับ ต้องโยนไปทางคลาสครับ ผมก็จะมีอันนี้ ซึ่งเป็นคลาสหลักครับ class Project OS ก็มาถึงก็ประกาศตัวแปรเริ่มต้นก่อนครับ แล้วก็ทำการรับค่าครับ รับเหมือนกันเลย รับค่า n ก่อน แล้วก็รับจำนวน thread ครับ แล้วก็ทำการเซตค่าต่างๆ ให้เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ทำการวน for ครับ สร้าง thread ตามจำนวนที่ใส่ไปครับ แล้วก็สั่ง start เลยหลังจากสร้าง thread ครับ พอหลังจากสร้าง thread ทุก thread แล้วก็ start ทุก thread แล้วครับ ก็จะทำการวน for อีกรอบหนึ่งครับ เพื่อสั่ง thread join ครับ เมื่อทุก thread ทำงานเสร็จแล้วครับ ก็จะทำการพิมพ์เวลา และพิมพ์ข้อความอย่างอื่นด้านล่างครับ ครับ ซึ่งในคลาสที่ใช้มาเป็น thread นะครับ จะเขียนคำสั่งไว้ใน method run ครับ ครับ ซึ่งเวลา thread ทำงาน thread จะมาทำงานที่ method run ครับ ทำงานครั้งเดียวแล้วก็เสร็จครับ แต่ผมใส่ do while ไว้ครับ อันนี้ผมใส่ do while ไว้ทุกภาษาเลยครับ ทุก thread ทุก thread จะไม่ตายครับ จะเมื่อทำการรับค่ามาหาว่าจำนวนไหนเป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่า แล้วแต่ละ thread ก็ทำการพิมพ์ออกมาครับ ว่าเป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่า เมื่อพอหาเสร็จก็ไปรับค่าตัวใหม่มาครับ นี่ครับ get num ก็ไปรับค่าตัวใหม่มาว่า แล้วก็มาเช็คว่าเป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่า เมื่อเช็คเสร็จก็ทำการพิมพ์ครับว่าเป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่า พอเสร็จแล้วก็ไปรับค่าขึ้นมาใหม่ ก็ดูไว้จนกว่า จะถึงจำนวนที่กำหนดไว้ครับ ส่วนเรื่องการใช้งานร่วมกันของแต่ละ thread นะครับ ตัวแปรที่ใช้งานร่วมกัน ใน Java มี synchronize ครับ มี synchronize เอาไว้แปะหน้า method ครับ เมื่อกี้ผมลืมบอกอีกสองภาษา อันนี้ภาษา C ครับ ก็ทุก method ก็จะทำนะครับ นี่ครับก็จะมี do while เหมือนกันครับ พอทำงานเสร็จก็จะกลับขึ้นไป get num ใหม่ครับ อันนี้ภาษา C นะครับ ภาษา C จะไม่มี synchronize เหมือน Java ครับ จะประกาศตัวแปรชนิดหนึ่งครับ มาใช้ในการทำการ synchronize ให้ครับ โดยรูปแบบคำสั่งจะเป็นอย่างนี้ครับ wait for single object แล้วก็ใส่ตัวแปรไปครับ แล้วก็ infinity คือรอจนกว่าจะเสร็จครับ แล้วก็จากนั้นก็ใส่คำสั่งที่เกิดการที่ใช้ตัวแปรร่วมกันนะครับ แล้วก็พอออกจาก critical section แล้วก็ทำการ receive ครับ ก็ใส่ตัวแปรที่จะ receive ครับ ก็จะมาคู่กันนะครับ ก็แต่ละที่ครับ ก็จะใช้ตัวแปรคนละตัวกันครับ คล้ายๆกันนะครับ ภาษา เมื่อกี้ภาษา C นะครับ ตอนนี้ C Sharp C Sharp ก็จะคล้ายๆภาษา C ครับ จะมีตัวแปรมาใช้เหมือนกันครับ ไม่มีคำสั่ง synchronize เหมือน Java ครับ แต่ใช้คำสั่งว่า lock ครับ lock แล้วชื่อตัวแปรครับ แล้วพอก็เปิดปีกาครับ แล้วก็คำสั่งข้างใน พอหมดคำสั่งแล้วก็ปิดปีกาครับ ก็ใช้คำสั่งปกติต่อได้ครับ ครับผมก็จบการรายงานเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ